เขาเดินเข้ามาแล้วก็เข้ามา บนดกเนี่ยครับแล้วก็มายกกระถางทองเหลืองไปครับ
กระถางทองเหลืองนี่ขนาดใหญ่ไหมครับหลวงพี่
ขนาดใหญ่ครับ
ทราบได้ว่ามีอายุ
80 ปีครับ
อายุประมาณ80 ปี
ประมาณนั้นครับ
ครับผม หลังจากนี้ครับแล้วทราบได้ว่าก่อนนั้นเนี่ยคือตรงมณฑปตรงเนี้ยคือมีของหายด้วยใช่ไหม
มีครับผมเป็นตู้บริจาคครับ
แล้วหลวงพี่ทำยังไงกัน
ตอนนั้นก็แจ้งความนี้ครับแล้วก็เรียกชาวบ้านเข้ามาช่วยดูแลพอมันหายบ่อยเข้าก็เก็บตู้บริจาคไป
ก็เหลือแค่สถานที่ไหว้ตรงนี้
ใช่ครับผม
ก็ไม่คิดว่า
จะมาเอาอีก
จะมาเอาอีก
ครับผม
ครับถ้าสมมุติว่าไอ้โจรอะไรเนี่ยมันดูอยู่เนี่ยหลวงพี่อยากจะฝากหรืออยากจะสอนอะไรมันบ้างครับ
ก็คืออยากจะให้เขาเอาของมาคืนดีกว่าครับเพราะมันเป็นของวัดมันของเก่าแก่ เพราะว่าถ้าเกิดเอาไปมันก็คงจะไม่ได้ราคาอะไรมากมายหรอก มันคุณค่าทางจิตใจของญาติโยมบางทีก็อาจจะเป็นญาติโยมของเขาเองเอามาบริจาคไว้ให้แล้วเขาก็มาเอาไปเงี้ยมันก็เป็นบาปเป็นกรรมติดตัวเขามากกว่าครับ
ดูแล้วใช่คนแถวนี้ไหมครับผม
เหลืองอ่ะใบใหญ่ บานเลย
ก่อนครับกระถางลูกนี้ก่อนครับเพราะผมเอากระถางเก่ามากระถางสมัยลุงกระถางเอาแค่กระถางมาไปครับอ๋อ พาไปยกตู้เลยครับเพื่อลายคำตั้งแต่สมัยเจ้าว่ายังไงแบบไหนครับ
ช้านิดนึง
ครับ
ตำรวจงานเยอะ เราดูแลรักษากันยังไงฮะหรือชาวบ้านก็ช่วยกันดู
ชาวบ้าน วุ่นวายอีกเท่านี้ไป
มีคือมีรูปเอก
คิดว่าเขาจะมาเอากระถางธูปนะ
ตายอยู่ในนั้นเป็นหิ้วมือเดียวใส่
อันนี้
นี่คือเขาเข้ามานะครับ
เขาเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ
ผม
นี่เขายืน
กล้องอยู่ข้างในบังพัดลม
มีพัดลมบัง
ดูครับเพราะกล้องมันจะติดอยู่ตรงนี้
อ๋อ พี่ทำไมเขาว่างครับครับ องเข้ามา ก็จะหมดตู้เลยเครื่องลายคำสมัยเก่าๆ
ผมเลยต้องมาติดกล้องวงจรปิด